อยู่นี่มีตรงไหนพิเศษพิเศษไหม
นู่นเลยครับ 24 ล้าน
ไหน
นู่นเลยครับ 24 ล้าน
ตรงไหนอะ
ศาลพ่อปู่มหิศราภูเบศร แล้วก็แม่ย่าศรีกัลยาณี แต่ถ้าแรงที่สุดก็คือน่าจะเป็นตำหนักเจ้าแม่ตะเคียนครับ
อยู่ตรงไหน
นั่นเลย
บ้านเรือนไทยครับ
เรือนไทยครับ
มื้อนี้บ่าวหน่องมาไหว้ปู่ศรีสุทโธ และก็ย่าศรีปทุมมาครับ วัดคำชะโนดอิสานใต้ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องบ่ได้มาขอโชคโดยตรงนะครับ บ่าวหน่องมาธุระก็เลยได้แวะมาไหว้ครับ แต่บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องมีตัวเลขไปฝาก FC คือเก่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นโชคนำกัน มาเบิ่งครับว่ามื้อนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 กันยา 66 ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ
ทอง ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ มีส่วน
สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดบ้านลุมพุก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม หรือที่คนแถวนี้เพิ่นเอิ้นคำชะโนดอิสานใต้ครับผม คำชะโนดอิสานใต้ครับ นี่ครับ จะมีปู่พญานาคครับ ปู่ศรีสุทโธ กับย่าศรีปทุมมาครับผม เป็นวัดใหม่ แต่ว่าบรรยากาศนี่สุดยอดนะครับ เหมือนกับที่ว่าอยู่คำชะโนดเลยครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปเก็บบรรยากาศครับ พาไปเก็บบรรยากาศเนาะ แล้วก็บ่าวหน่องบ่ได้ตั้งใจจะมาขอโชคโดยตรงนะครับ แต่ว่าจะมีตัวเลขไปฝาก FC เหมือนเดิมครับผม มาถึงแล้วก็ต้องมาขอโชคกับปู่ศรีสุทโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับเนาะ แล้วไปเบิ่งนำกันครับว่ามื้อนี้ตัวเลขที่บ่าวหน่องจุดสิเป็นตัวใด แต่ว่าบ่าวหน่องสิพาไปเที่ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับเนาะ เที่ยวเบิ่งบรรยากาศก่อน บ่ได้ว่าสิมาแต่ขอโชคอย่างเดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม สุดยอดอีหลีครับ บ่าวหน่องก็เพิ่งมาครั้งแรกครับผม เบิ่งเด้อครับ งามงามครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่มีหลายแห่งครับ บ่ว่าจะเป็นแม่ตะเคียนทอง ปู่พญานาค หรือพระมหาจักรพรรดินะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าถ้าบ่าวหน่องได้มีโอกาสได้มาอีก เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาขอโชคโดยตรง แต่วันนี้บ่าวหน่องมาโดยที่ไม่ได้นัดหมาย แต่ว่ามาตามป้ายครับ มาตามป้ายว่าเพิ่นขึ้นว่าคำชะโนดอิสานใต้ นี่ครับ วัดลุมพุกอุดมพนารามนะครับผม คำชะโนดอิสานใต้ครับ เป็นหยังเพิ่นจังว่าคำชะโนดอิสานใต้ ก็เพราะว่ามีปู่พญานาค ปู่ศรีสุทโธ แล้วก็ย่าศรีปทุมมาครับผม เพิ่นก็เลยเป็นว่า เป็นคำชะโนดอีสานใต้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้ งามแฮงครับ ขนลุกไหมครับ มาฮอดนี่แล้วขนลุก ขนลุกเพราะหยัง เพราะเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรไปนำกันนะครับ ขอพรไปนำกัน แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม ขอให้ทุกคนได้รับโชค แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ วัดครับผม ว่าเป็นจังใดเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ ตัวนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ พระประจำวันเกิด เดี๋ยวบ่าวหน่องจะพาไปเก็บบรรยากาศเนาะครับเนาะ เก็บบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเด้อ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม บ่าวหน่องก็บ่ค่อยสบาย แต่ว่าบ่าวหน่องก็ยังเฮ็ดหน้าที่ของบ่าวหน่องคือเก่าครับผม นี่ครับ พระประจำวันเกิดเนาะ สาธุ ผู้ใดเกิดวันหยังก็อธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ไปรษณีย์ส่งบุญครับผม ไปรษณีย์ส่งบุญ นี่ครับ แม่ตะเคียนทองครับ แม่ตะเคียนทอง บ่าวหน่องก็ เดี๋ยวบ่าวหน่องมารอบหน้า เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาขอโชคโดยตรงเลยครับ แต่วันนี้บ่าวหน่องมาตามป้ายครับ ยังบ่ทันได้มาขอโชคโดยตรง แต่ว่าก็จะขอโชคไปฝากทุกคนคือเก่าครับผม นี่แม่ตะเคียนทองครับ แต่ว่าต้นที่อยู่ข้างๆ นี่ บ่าวหน่องรู้สึกว่า เขามาใกล้ส่ำใด แฮ่งมีความรู้สึกว่าขนลุกครับ ขนลุกแฮง นี่ครับ ขนลุกอีหลี เหมือนครับ มันบอกบ่ถืกครับผม มันบอกบ่ถืก นอกจากจะมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ บอกบ่ถืกครับว่าความรู้สึกเป็นแบบใด แต่ว่า บอกตรงๆ คือตอนนี้คือขนลุกแฮงครับ นี่ครับ แม่ตะเคียนทอง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาขอโชคแน่นอนครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ วัดครับ นี่ครับ สวยงามแฮงครับ บรรยากาศร่มรื่นแฮง บรรยากาศร่มรื่นแฮงครับ สุดยอดอีหลีครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
หา
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อ พอดี มาไหว้ขอพรปู่กับย่า ครับผม หนูอยู่นี่นานแล้วบ่ลูก
อยู่นานแล้วครับ ขอให้ปู่กับย่าบันดาลเงินล้านมาให้นั่งนับ ตั้งแต่วันที่ 5 ล้าน ตั้งแต่วันที่ 1
กันยา
ตั้งแต่วันที่ 1 กันยาจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมเลยนะครับ
ตลอดเลยเนาะ
ครับ ตลอดเลยครับ
หนูอยู่ ป.ไหนแล้วลูก
ป.6 แล้วครับ
ป.6 แล้ว อ๋อ อยู่นี่ตลอดเลยใช่ไหม
อยู่นี่ตลอด
หรือว่า อยู่เฉพาะเสาร์อาทิตย์
อยู่เฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตอนเลิกเรียนครับ
ตอนเลิกเรียน
อ๋อ มาช่วยวัด อยู่นี่มีตรงไหนพิเศษพิเศษไหม
นู่นเลยครับ 24 ล้าน
ไหน
นู่นเลยครับ 24 ล้าน
ตรงไหนอะ
ศาลพ่อปู่มหิสราภูเบศรแล้วก็แม่ย่าศรีกัลยาณี แต่ถ้าแรงที่สุดก็คือน่าจะเป็นตำหนักเจ้าแม่ตะเคียนครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่บ้านเรือนไทย
นั่นเลยครับจะเป็นเรือนไทยอะครับ
ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนถูกหวย
ตรงนี้ก็เคยมีคนถูกครับ
ล่ะ
องค์ปู่ก็เคยมีคนถูกครับ เขามารำถวาย
อ๋อ จะได้ว่าคนถูกหวยบ่อย
ใช่ครับ ทุกที่เลยครับ ถูกหวยบ่อย
นะ
หลวงปู่กับย่าก็คือตอนนั้นหลวงพ่อกะจะสร้างแค่น้ำตกครับ แล้วก็
อ่าฮะ
หลวงพ่อนิมิตเห็นครับ เป็นงูสีดำสองตัวครับ เลื้อยกันแล้วก็ปรากฏขึ้นตรงนั้น แล้วก็เลื้อยกันพันกันมาอยู่ตรงนี้ครับ
สีดำ โอ้ สีทองกับสีเงินไม่ใช่เหรอ
น่าจะสีดำอยู่นะ
ไม่ หลวงพ่อเขาบอกว่าเขาตอนแรกเขาจะสร้างแต่น้ำตก เขาจะไม่ได้ทำแบบคำชะโนดอะไรหรอก เขาฝันเห็นงูสีทองกับสีเงินว่ายมาอยู่แถวๆน้ำตก แล้วก็เนรมิตกายให้เป็นอันนี้ให้เป็นคนสองคน มีเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงอะครับ แล้วก็เขาก็เลยได้สร้างเป็นตามแบบนั้นเลยครับ แล้วก็จะมีองค์มุจรินที่เป็นเจ็ดเศียรจะอยู่ด้านบนด้วยครับ
เขาบอกว่าถ้าสร้างเขาจะทำให้เสร็จพร้อมกับศาลาครับ ตอนนี้ศาลาก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
มีคนถูกหวยไหมลูก
ถูกครับ ตรงนั้นคือ 24 ล้าน
ศาลา
หรือยังลูก
ขนลุก
แต่เขาไม่ยอมมาแก้บนครับ
ไม่รู้ว่าเขาบนหรือเขาขอ ต้องดู
อ๋อ
บ้านไหนอ่ะ ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ตรงที่เป็นศาลานี่
ใช่
ไม่ใช่กุฏิใช่ไหม เป็นตำหนักใช่ไหม
เป็นตำหนักเจ้าปู่มหิสราภูเบศรแล้วก็เจ้าย่าศรีกัลยาณีครับ
ถูก 24 ล้านแต่ยังไม่ได้มาแก้บน
ตรงนี้จะเป็นหญ้าครับ
ไม่แน่ใจ
ตรงนี้จะเป็นหญ้าสุนทรีภิรมย์ครับ ตรงนี้ก็ถูกกันทุกจุดเลยครับ
จะเป็นแม่ตะเคียนครับ นี่จะเป็นย่าตะเคียน
ครับ ครับ
ตรงนู้นนะย่าแม่
มีหวยเด็ดบอกไหม
เด็ดๆ
มีไหม
มีบอก FC ไหมลูก
มีไหม มีตัวเลขไหนฝากไหม
ฝาก FC ไหม
ชอบตัวไหน
อันนี้ช่องบ่าวหน่องนะนี่
ชอบตัวไหน
บ่าวหน่อง YouTube หรือเปล่า
ใช่ครับ
เคยดูไหมลูก
มาจากไหนครับ
ศรีสะเกษลูก
กี่ผู้ติดตามแล้วครับ
แสนกว่า
ขอให้ถึง 10 ล้านซับไวๆ
โอ้ สาธุ
อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองลูก อำเภอเมือง
ศรีเกษเลย
เคยไปไหมครับ
เคยไปไหม
เคยไปแต่ไม่รู้ว่าเคยไปอำเภอเมืองหรือเปล่า
ที่นี่ก็หมายเลขไปรษณีย์ 33140 เดามา
หนูอยู่นี่นานหรือยังลูก
อยู่นี่นานแล้วครับเป็นลูกศิษย์วัด
เหรอ
ผมก็อยู่น่าจะ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อครับ หลวงพ่อบอกว่าหน้าผมก็เหมือนหลวงพ่อเลยครับ
เหรอ ใช่ครับ อ๋อ หนูจะมาช่วยกิจกรรมอะไรอยู่นี่หมดเลยบ่ลูก แต่อยู่นี่มีที่มาที่ไปคือคนถูกหวย24 ล้าน
มาช่วย อัพ ใช่ครับ
ครับ
อืม
คือหลวงพ่อมาบูรณะวัดได้
ที่มาที่ไปก็คือตอนแรกที่เนี่ย
30 ปีแล้วครับผม
เคยเป็นวัดร้างครับแต่หลวงพ่อเขาก็
ครับเป็นวัดร้างมาก่อนครับ
แต่หลวงพ่อเขามาอยู่นี่ได้30 ปีพอหลวงพ่อเขาฝันเห็นปุ๊บเขาก็เริ่มสร้าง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 มาเลยครับ แล้วเขาก็จ้างให้มังกรที่เป็นสิงโตอะครับมาเต้นถวายมาโชว์อ่ะจะ
เป็นทำพิธีใช่ไหมลูก
เขาใช่ครับเขาก็หลวงพ่อเขาได้บอกอีกว่า ถ้ามังกรเหยียบตรงไหนตรงนั้นจะเจริญครับ หลวงพ่อเขาก็ให้ไปทุกที่เลยครับ และทุกที่ก็เจริญครับ
แต่ก่อนเนี่ยเสาหน้าต่างประตูหรือหลังคา
อืม
ไม่มีเลยครับ
เนี่ยยังไม่มุงเลยครับ เสายังไม่ฉาบเลยครับ
อืม
แล้วก็หลังคายังไม่เปลี่ยนเป็นสีส้มเลยครับ ยังเป็นสีดำแบบด้านบนอยู่เลย
อืม
แต่ก่อนด้านบนก็
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่น่าจะมีนะครับ ยังแปะอยู่แค่นิดเดียวครับ ข้างบนเป็นไม้ตะเคียนครับ
อืม
มีคนถูก24 ล้าน
มีคนถูกหวยครับ24 ล้านครับผมอยู่ตรงนู้นใช่ไหมลูก
หนูบ้านเกิดหนูอยู่นี่บ่ลูก
ใช่ครับ
มันเกิด
ครับอยู่บ้านลำพุกครับ
บ้านเกิดอยู่บ้านลุมพุครับ แต่ถ้าที่คลอดก็คือศรีสะเกษครับ
อืม
เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งเลขธูปครับเลขธูปที่บ่าวหน่องจุดขอปู่ครั้งแรก ครั้งแรกครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งครับ เลขธูปครับ นี่ครับ908ครับเต็มเต็มครับชัดเจนครับ908ขอบุญบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนผู้ใดเขามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสาธุสาธุสุขสมหวังทุกคน ขอให้ทุกคนร่ำรวย วัดลุมพุก วัดบ้านลุมพุกคำชะโนดอิสานใต้สาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาทุกๆคนนะครับ
เพราะว่างวดที่แล้วมีคนจุด
งวดที่แล้วมีคนจุดได้
872ตรงๆ
782 3ตัวแตกครับ3ตัวแตกงวดนี้บ่แน่ครับอาจจะเป็นของบ่าวหน่องก็ได้สาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ